สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันยามแลงๆครับผม โอ้ได้หยังกินน้อครับผมโอ้ผู้ลงคลิปก็ลงคลิปเนาะไอ้ดอกผู้เน็ตแท่งอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยอยากออกกล้องอยากออกกล้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้
บ้านมื้อนี้เราของก็ได้มาทายเฮาเด้
เอ๊ะ
ได้หยังกินครับผม ตอนนี้ท้ายเบิดครับตอนนี้ครับ
แกง แกงอหย่างน้องไม่
สัก
เป็นยังก่อน
แกงเห็ด
สากกระเบือยันเรือรบครับ
แกงแกงเห็ดอันน้องนัด บ้านฮักน้องนัดเพิ่นเอามาให้ไหม
โอ้บ่โฟ บ่ บ่ค่อยได้โฟกัสแกงเห็ดดอกครับโฟกัสคลิปมันโหลดคลิปพุ่นครับ โพดโพโพด
คลิปเดียวคลิปเดียวแต่แต่ว่ามันโหลดบ่ไปก็เลยมันโหลดใส่สองเครื่อง
อ๋อลองเบิ่งว่าผู้ใดสิแฮงกว่ากันติ
เอาได้แล้ว
เนี่ย คุยกินหรือยัง
นี่ไง
กำลังจะเริ่มใช่ไหมครับ
มาจ้ะ
ไปเด็กกับเขามาแต่ใส่ฮอตกินแล้วกินแล้วเหรอ
ข้างนอกตัว
ข้างนอกคนนี้
ทั้งนานเนี่ยกินเต็มเลย
ไปเขาก็ไปกินอยังเดียว
นี่ไง นี่ก็ไปนอนอยู่ที่วัดนั่นนี่
ไปนอนที่วัดเหมือนกัน
อืมที่เดียวกัน
แล้วก็ห้องน้ำก็ดีด้วยมีที่อาบน้ำแบบเลิศปะครับ
แมน
เอาแล้วผู้คนมานอนนี่ติจ้ะ
ดีปะครับ
จักแล้วค่ะ
ก็ไปนอนวัดเนาะครูเนาะนอนดีดี
แล้วเขาเป็นบอกคนเขาเป็นคนบอกคนบอกคนรถฉันให้ไปนอนอยู่นู่น
<laughs>
ถามพี่ตุ้ยตุ้ยเป็นพยาน
นะ นอนดีอยู่เพิ่นให้นอนพร้อมครับตอนแรกเขาจะไม่ให้พักเพราะว่าเขาคิดว่าหมอลำจะไปพักแรมตอนกลางคืน พอกลางคืนเขาจะจะปฏิบัติธรรมเพิ่นก็เลยห้ามบ่ให้ไปพักเพราะว่าเพิ่นจะปฏิบัติธรรม พอบอกเพิ่นว่าไปพักตอนกลางเว้นซื่อเพิ่นรื้อของออกให้จัดเตรียม
โอ้ยมาได้เบิ้ง
พัดแจ่มให้นอนเลย
นี่ออกมาพอดี
เตรียมที่นอนให้อย่างดีเปิดพัดลมให้อย่างดี
ใช่
ดีมากๆตอนแรกเพิ่นเข้าใจว่ามันเฮาสิไปนอนยามกลางคืนเพิ่นเลยบ่ให้นอน
นอนเลยลูก
เพราะว่าเพิ่นสิปฏิบัติธรรมตอนกลางคืนพอบอกว่าพักตอนกลางเว้นซื่อ เดี๋ยวแลงหลักเขามาหลังเวที
มันก็ได้ให้อย่างดีเลยสิ
ไว้เตรียมให้อย่างดีครับ
แม่อ๋อพัดลมโอ้ดีกว่า
ห้องน้ำเยอะแล้วก็ที่อาบน้ำดีมากๆปูสาดให้อย่างดี
ปูสาดพร้อม ปูสาดได้พร้อม
ดีไปยังแล้วว่ากลางมุ้งให้
เขากำลังล้างมุ้งเนาะ
<laughs> เนาะแต่กำลังล้างมุ้งพอดี เอาเอาตามสบายด้วยครับผม
มาจ้ะ
มามาพี่ออนดี้
ครับฮอนเรียบร้อยแล้วฮอนเรียบร้อยแล้วมึงมึงจังหน่อย
เป็นจะแซ่บอะไรมา
มันนอนมาฝากแม่ที่มันนอนมาฝาก
พี่นนท์ให้ดีๆเอานี่ใส่ไว้มันดีกว่า
เนาะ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 คุณนะคุณนะอัวรั่วบ่พี่น้องครับอัวรั่วบ่คุณนะ แล้วเรียบร้อย
อัวรั่วจะพวกแก้มอัวรั่ว
เอาคือปากจริง <laughs> โอ้ยเนาะ
อันนี้ใคร
จักมาแนวใดเนาะ ตอนนี้จะไปหาน้องสาวครับ
ครับ พี่บ่าว
น้องป๋อมแปมครับ อันนี้น้องฟิล์มอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าป๋อมแปมอยู่ใส่พี่น้องครับบ่ทันเห็นเต็นน้องอยู่ แต่ข่าวว่าเพิ่นไปพากันไปอั่น กินก้อยซั่นดอก อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้า แม่สวัสดีครับโอ้ย ขอบคุณครับ ปาดมาถึงมังแท้มื้อนี้ว่างติครับ คิดฮอดคิดฮอด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขนมคุณยายทำนะคะ
นี่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
คุณยายน้องนัท
โอ้นี่บอกครับคุณยายสวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยวไปเล่นน้ำโอเคครับ พระเอกนัด
มาก
นี่แม่อยู่ข้างหลังแม่นี่ครับ ป้าพระเอกนัทสุรศักดิ์มากพี่น้องครับ พระเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ เจอกันเจอกัน สุดยอดไปแล้วครับขอตัวนะครับโอ้ ไปหาเลาะต่อ เดี๋ยวเขาจะไปหาน้องปอมแปมครับหาว่าท่านได้พออยู่พี่น้องจักน้องนางใส ให้ข่าวว่าเพิ่นไปกับพ่อการใช้เพิ่นพากันไปกินดอง งานกินดองพะนะวะ ผมบ่ได้ไปนำหมู่นะผมก็เลยคิดช่วงสีเครียดๆแหน่จักหน่อยเครียดให้เขาเจ้า บ่มีครับอยู่นี่ครับ ทางนี้ อันนี้น้องออมแอม น้องปันปัน เนาะครับ จักอยู่ไสครับ เต้นปอมแปมก็จักไปทางใดเต้นปอมแปมก็ได้ จับอ้าวเว้ย
แม่หยัง อุ้ยใครเอาวลิมค่ะ
แม่เราเอาฝากเมื่อกี้นี้
ใครอ่ะ
แม่เอาฝากอ้ายเมื่อกี้นี้
เออผู้ใดล่ะ
แม่ บ้านฮักนัดสุรศักดิ์
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณมัน
พอดี ว่าเพิ่นเอามาฝากอ้ายไหม ครับเอาผู้ละอันแบ่งกันผู้ละอันหนูไม่ต้องเอาช้อน ไปนั่งหันมองนาสีแจ้งๆกว่านี้เนี่ยนาแหล่โพดว่ามันเห็ดพันยับไปอีกนะ
โอ้ยเจ้าของกับผู้ใด
เป็นหยังคือบ่เอิ้น ถามเนี่ย
เบอร์หยัง
พากันไปกินดองงานกินดองนี่หยังคือว่ากินดองอยู่รีสอร์ท
กินดองหยัง
คือว่าเขาเจ้าแต่งงานแต่งหยังใหม่
โอ้
เป็นหยังคือบ่ฮอก้อยงัวก้อยหยังมาฝากเป็นหยังคือบ่โอ้ย
เขาซื้อหมาค่ะ
ติ
ว่างสินสอดหมาหน่อยค่ะ
โอ้ย
มานาซื้อหมา
ที่ให้โพดทั้งพ่อทั้งลูกแม่พากันไปกินงานร้อยไปกินงานกินดอง
นอนใส่
ปล่อยเฮาไว้วัดผู้เดียวไหม
นอนใส่ใส่
นอนวัดตัวเนาะ
พวกหลามาพวกหลาบ่ได้นอนวัดเพิ่นบ่ให้นอนเนาะ
มันเป็นจั่งซี้
บัดนี้
เพิ่นเข้าใจว่าหมอลำสินอนตอนกลางคืนสิพักแรมเพิ่นก็เลยบ่ให้นอนเพราะว่าตอนแลงเพิ่นสิปฏิบัติธรรม
อืม
พอแต่บอกเพิ่นว่านอนตอนกลางเว็นตอนแลงก็เข้ามาหลังเวทีเพิ่นรื้อออกให้กวาดออกให้เปิดพัดลมให้อย่างดี ดีไปยังเพิ่นบ่กางมุ้งให้พร้อมอะ
นั่น
ห้องน้ำดีดีหม้องนอนเพิ่นก็จัดแจงไว้ให้อย่างดี
นั่น
ซุมนี้จะแม่น
ซุมนี่บุญบุญบาปบาปหลาย
บ่ถามหน้าถามหลังเนาะซั้นดอก แต่แม่นเข้าวัดเข้าหยังบ่ได้มันร้อนบ่ซุม
เข้าวัดบ่หลมคักเด้อ
กับ พ่อกับลูก กินข้าวไปกินแล้ว
บ่ทันกิน
นอนกิน
ไปหากิน
ไปหากินทางหน้างานของหลาย
เขาเล่นสามทุ่มบ่นี่
เลิกตีสี่เบื้องต้น
สามทุ่มอยู่
น่าจะประมาณนั้นครับ
ค่ะพี่น้องคะ
<laughs> พี่น้องคะ
ตัดคลิปกันค่ะ
เดี๋ยวเรากินนะไปไป
ขอบคุณครับ
ไปก่อนครับผม เนี่ยครับ เคลียร์ พ่อกับลูก จังเป็นจังใดสันนี้ ออกมาใหม่เนี่ยออกมาใหม่เนี่ย ที่ไทยอันนาดำที่ไทยปกคลิปแหม โอ้ยดำแต่ดำคือเก่า เอ้ยเนาะ จังสิเฮ็ดหน้าจังสั่นเนาะ เอาหน้าดำเอาออกไปอีกเออเอ้ยพูดนะเพิ่นย้านเจ้าของบ่งามไปบัดนี้ ไปไปหากินข้าวโอ้ไปหาอันตัดคลิป
ได้มาฝากเฮา
เออ
กับมาใส่เฮา
<laughs> โอ้ยเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณนะไปกินข้าวใช่ไหมนั่นว่าละตัว ไปเลยไอ้ไอ้กินมาแล้วเมื่อกี้นี่ครับผม ทีมงานแม่แม่หน่อยน้องหมอนอิง มันสิพากันไปกินข้าว ไปครับนี่เด้นี่เด้ โอ้ย พี่เวอร์พี่เวอร์สเตอร์รูด
ใส่กรอกจักสองอันแน่แม่
ฮอทดอกแม่
ฮอทดอกแดง รสไก่บอแหลกเยอะ
ว้าย
อย่าลืมอย่าลืมมันยาเบาหวานพร้อมเด้อ ยาเบาหวานไม่ให้เรานำ
เบาหวานน่ะให้มัน
เฮ้ย ไปนอนรีสอร์ทบ่ นี่บ่เดียวกันนี่บ่ครับอันนี้บ่
ไปบ่
นี่ไหม คนละหมองบ่
คนละหม้อง
แสดงว่าเจ้าบ่ได้ไปกินก้อยนำเขาตัวนี้
บ่
เขากินงานกินดองได้มื้อนี้
อยู่ไสล่ะ
แต่งงานใหม่พะนะวะ
ผู้ใดวะ
นี่แหล้วไอ้การใช้ตัววะ
อ๋อบ่ได้ไปนำเขาจ้ะ
ไอ้ข้าวว่าล่มหมาล่มหยังเป็นโตพุ่นตัว
มันบังเอิญซื้อแม่
ล่มหมา
ล่มหมา
โอ๊ยบ่เป็นหยังดอกหลายมันเอา
ดีใจนำเด้อจังซี่นะแหม่ โอ้ยเขินเด้วะ
เอา
<laughs> เขาจัดงานใหญ่ตัวอยู่รีสอร์ท
ติ
แม่น
โอ๊ย
รีสอร์ทจะได้เรามิแต่มูจากของเว้ย
แต่งอีกรอบสองตัว
พี่หวานรีสอร์ทเราจะได้เอ้า มิแต่มูจากของพี่ปุ๊บแปมของกันชัยมันอ่ะ
ปกติเพิ่นบ่ เพิ่นน่ะ
โอ้คนละอันนี่แม่อยู่นี่ใกล้ๆนี่แม่
ปกติปกติบ่ไปนอนรีสอร์ทเด้มื้อนี้เพิ่น ตัว
เอา
ตัว
ใหม่เนาะ
เนาะ กินดองกินดองแต่ว่าไอ้การใช้บ่บอกผม เลยบ่ได้ไปกินก้อยนำเขาเขาบ่เอิ้น
เออบ่เอิ้น บ่เอิ้นฮอดหมู่
เขาบ่เอิ้นจั่งใดไปปล่อยผมไว้วัดผู้เดียวแม่นอนลองๆกับบักกันผู้เดียว
<laughs>
เอาดิ
แม่น
แล้วเขามาวัดมาให้นอนเนาะแหลกไปวัด
เออ
บ่เขาเจ้าเข้าวัดบ่ได้อีหลีไทหมู่นั้นสองคนพ่อกับลูกปอมแปมกับอันการใช้
นั่นล่ะ
เข้าวัดบ่ได้มันร้อน
ติ
คนแนวคนบาปหลายเนาะสู
ข่อยกำลังสิเขาวัดแล้ววะ
<laughs>
เขาไม่ให้นอนมาสั่นนี้สิครับก็สั่นหัวกันนี่แล้ววันนี้ข่อยกำลังขี่รถไปกินข้าวเนี่ย
นั่นแหละ เขาเจ้าว่าแม่นสินอนยามมื้อกลางคืนเพราะว่ายามมื้อคืนเขาเจ้าสิปฏิบัติธรรมพอจะบอกเขาเจ้าว่านอนยามเว็นยามมื้อแลงก็เข้าหลังเวทีเขาเจ้ากวาดออกให้อย่างดีเปิดพัดลมให้พร้อมเย็นส่วยๆ
เอาดิ
โอ้ยห้องอาบน้ำก็ว่าซั่น ดีไปหยังหลวงพ่อบ่ไปอาบน้ำให้ ก็ดี
โอ๊ย อันนี้บ่แม่นแล้วล่ะ
<laughs> กินแล้วบ่ข้าวน้ำซ้ำปลา ซ่อมหยังหั่นซ่อมหยังหั่น
บ่ ซ่อมไฟ
เนี่ยพี่แก้มเลาเก่งสิเด้อพี่น้องครับจักหน่อยก็ซอดเจ้าของได้บัดนี้เด้อ
<laughs>
อีหลี
อิหยังบ่ได้บ่ได้เฮ็ดสายไฟ
อีหลี
เปลี่ยนขวงซื่อๆ
เปลี่ยนขั้วซื่อๆนี่แหม
อืมนั่น
โอ้แม่แก่มันคือดีแท้
เนาะเอาใส่ทางในเออ
แต่
จักควบใช่ปะบอกง่ายพร้อมเนาะ ไปแล้ว
นี่แน่นะกูก็เลยสิบ่เลี้ยว
มาถามข่าวถามข่าวซื่อดอกได้ข่าวว่าเพิ่นมีข่าวดีซั่นดอกผู้เพิ่นนั่น
พวกเฮ็ดคือคือเด้
นู่นนี่นั่นเพิ่นเฮ็ดคือบ่
เมารีสอร์ทเนี่ยกันนะเพิ่นว่า
หมอสูตรบ่โอ้ยหมอสูตรก็บ่ได้ไปนำเสียดายเด้ว่ะบ่ได้ออกงานซ้ำ ตกงานแตะโดนเลยแหม
หมอสูตรยังพอข่อยตัวเป็นหมอ
โอ๊ย
ติเป็นหมอสูตรแทน
สูตร เออขาของโค้งเหรอล่ะ
เฮ้ยเนาะ
<laughs>
ศูนย์เด้
หยัง
อันใดไปคือสิคักเนาะเสียดายเด้ว่ะเอารอบหน้าก็แล้วกันสิแต่งอีกวันนี้รอบที่สาม
เขาเจ้าขายหมาซื้อน้ำมันมาจะซื้อหมาอยู่ที่ตังซื้อมาให้เล็ก
เขาไปกินดองกันสนุก พู้นน่ะ มายืนเฮ็ดหน้าเข่งมึงตึงอยู่บัดนี้แม่ข่อย กินก็ไปเขาน่ะ กินแน่เขานั่นสิเป็นลมเป็นหยังหมุนทั้งเต้นทั้งเวทีหมุนสองรอบปฏิวินสิหยังอีกยากอีก พุ่น อุ้ยแม่แม่เจ้ามุมนี่เจ้างามงาม
เป็นตาสร้างเลย
มุมนี่เจ้างามอย่าอย่าหนีได้อยืนอยู่นี่จักสองชั่วโมงนี่แม่
นั่น แก้ม คดีพลิกดีดีคดีบางหัน
เออ
คดีพลิกวับบะหนึ่ง
เอาเขาก็ต้องหูจักอยู่ไปให้เป็นตัวเนาะ
โอ
อุ้ยมุมนี่แฮงงามแม่งเนี่ยกล้องผมอัปเกรดมาใหม่เด้อนี่แม่โดมครับ
้
เหลืออายุประมาณยี่สิบสองปีตั้งทีนี่ตอนนี้
ห้า ห้าห้า
จะไปย่างเหมือนเมือดเด้อผู้เบาแถวนี้เขาเจ้า
อยากกินหยังโอ้
<laughs> อยากกินหยังปะนะวะ
อย่าไปย่างเหมือนมือได้เขาจะพาเขาป่า
แม่นตัวคุณน่ะ
พี่ตาป่าได้บ่นี่ลูก
เป็นตะมีงูให้ไปครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงสมีกันแล้วกันครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ